F สิบหก Fighting Falcon เครื่องบินรบอเนกประสงค์สุดแกร่งกับบทบาทสำคัญในกองทัพอากาศไทย เครื่องบินขับไล่ F สิบหก Fighting Falcon ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ประสบความสำเร็จและแพร่หลายมากที่สุด ในประวัติศาสตร์การทหารของโลกถูกออกแบบ โดยบริษัท General Dynamics ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งภายหลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของ Lockheed Martin F สิบหก เปิดตัวเที่ยวบินแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และเริ่มประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันยังคงได้รับการอัปเกรด และใช้งานในหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย ด้วย F สิบหก ได้รับการออกแบบให้มีความสามารถรอบด้านไม่ว่าจะเป็นภารกิจป้องกันทางอากาศ Air Superiority โจมตีภาคพื้นดิน Ground Attack กำจัดระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึก สี่ การลาดตระเวน และแม้แต่การบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ในบางรุ่นตัวเครื่องใช้ระบบควบคุมการบินแบบ F L Y by W I I E ทำให้มีความคล่องตัวสูง และสามารถบินได้แม้ในสภาพที่ไม่มั่นคงข้อมูลทางเทคนิคของ F สิบหก F สิบหก ใช้เครื่องยนต์ Pratt Whitney F หนึ่งศูนย์ศูนย์ หรือ General Electric F หนึ่งหนึ่งศูนย์ ให้แรงขับเพียงพอในการบินด้วยความเร็วสูงสุดกว่า Mach สอง ประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีรัศมีการปฏิบัติการราว ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับภารกิจและอาวุธที่บรรทุกสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายชนิด ทั้งปืนกล ยี่สิบ มิลลิเมตร เอ็ม หกสิบเอ็ด Vulcan ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เอ็ม เก้า Sidewinder เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ น้ำรอม ระเบิดนำวิถี จี พี เอส เลเซอร์ รวมถึงอาวุธปล่อยนำวิถีต่อเป้าหมายบนพื้นดิน F สิบหก กับกองทัพอากาศไทย ประเทศไทย เริ่มต้นใช้งาน F สิบหก ตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยจัดหาเครื่องบินรุ่น F สิบหก เอ บี Block สิบห้า จากสหรัฐอเมริกาเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในการป้องกันประเทศทางอากาศทดแทนเครื่องบินรุ่นเก่าที่เริ่มล้าสมัย เช่น F ห้า อี F F Freedom Fighter โดยเครื่องบิน F สิบหก ถูกประจำการในฝูงบินต่างๆ เช่นฝูงบิน หนึ่งร้อยสาม และฝูงบิน สี่ร้อยสาม ต่อมาประเทศไทย ได้ปรับปรุงและอัปเกรด F สิบหก หลายลำให้เป็นมาตรฐาน F สิบหก เอ เอ็ม บี เอ็ม ซึ่งเป็นการปรับปรุงให้มีระบบเรดาร์ที่ทันสมัยขึ้นระบบอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธรองรับการใช้งานร่วมกับพันธมิตรเนโตรวมถึงการติดตั้งลิงก์ สิบหก ซึ่งเป็นระบบการสื่อสารข้อมูลแบบเรียลไทม์ระหว่างเครื่องบินรบล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยได้รับมอบ F สิบหก เอ เอ็ม จากประเทศนอร์เวย์จำนวน สิบสี่ ลำ ซึ่งเป็นการเสริมกำลังอากาศยุทธศาสตร์ของประเทศ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างสำคัญเครื่องบินชุดนี้ได้รับการบำรุงรักษาและปรับปรุงให้อยู่ในสภาพพร้อมรบก่อนถูกนำมาใช้ปฏิบัติการในภารกิจต่างๆ เช่น การฝึกซ้อมร่วม การลาดตระเวนทางอากาศ และการแสดงแสนยานุภาพในโอกาสต่างๆ จุดแข็งของ F สิบหก ที่เหมาะกับไทย ประสิทธิภาพคุ้มค่า F สิบหก เป็นเครื่องบินรบที่มีความสามารถหลากหลายในราคาที่ไม่สูงเมื่อเทียบกับเครื่องบินเจ็ตรุ่นใหม่ ทำให้เหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการความสามารถแบบครบวงจร โดยใช้งบประมาณจำกัดอะไหล่พร้อมใช้ เนื่องจากมีการใช้งานทั่วโลกอะไหล่และการบำรุงรักษาจึงสามารถจัดหา หาได้ง่ายความสามารถในการอัปเกรด เอฟ สิบหก มีโครงสร้างที่สามารถอัปเกรดเทคโนโลยีได้อย่างต่อเนื่อง เช่น การติดตั้งเรดาร์ อี เอ ระบบอาวุธนำวิถีใหม่ๆ หรือระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ แนวโน้มในอนาคตแม้ว่าโลกกำลังก้าวสู่ยุคของเครื่องบินรบยุคที่ ห้า เช่น เอฟ สามสิบห้า หรือ เจ ยี่สิบ แต่ เอฟ สิบหก ยังคงเป็นเครื่องบินที่ได้รับการยอมรับในความสามารถและประสิทธิภาพ ประเทศไทยเองยังคงมีแนวโน้มที่จะใช้งาน เอฟ สิบหก ต่อไปในทศวรรษหน้า โดยอาจมีการปรับปรุงเพิ่มขึ้น หรือจัดหาจากแหล่งใหม่ๆ เช่นประเทศในยุโรปตะวันออกหรือพันธมิตรเนโตเดิม สรุป เอฟ สิบหก Fighting Falcon เป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีบทบาทสำคัญในการป้องกันประเทศของไทย มานานกว่า สามสิบ ปีความสามารถที่หลากหลายโครงสร้างที่ทนทานและความพร้อมในการอัปเกรดทำให้ยังคงเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศไทย ในยุคปัจจุบัน ด้วยความร่วมมือกับประเทศพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกาและนอร์เวย์การมี เอฟ สิบหก ในครอบครองจึงไม่เพียงแค่เพิ่มความแข็งแกร่งทางอากาศเท่านั้นแต่ยังเป็นเครื่องมือในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และความมั่นคงในภูมิภาคอีกด้วย หากคุณต้องการเวอร์ชั่นวิดีโอ พาดหัวข่าว โปสเตอร์ หรือเปรียบเทียบกับ เรื่องบินอื่นๆ เช่น เจ เอส สามสิบเก้า Gripen หรือ ซู สามสิบ แจ้งได้เลยครับ